วันนี้เดินทางกลับมาจากประเทศบรูไนแล้วนะคะสำหรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไปเยือนเป็นเวลาหนึ่งวันบรรยากาศในการพูดคุยกับผู้สื่อข่าวในวันนี้ดูเหมือนจะยิ้มแย้มทักทายกันอย่างเป็นกันเองผิดกับเมื่อวานนะคะที่ไม่ว่าผู้สื่อข่าวจะถามประเด็นไหนก็ดูเหมือนจะไม่สบอารมณ์ไปทุกเรื่องโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงเรื่องการทำงานของสื่อมวลชนค่ะ
ตีข่าวจริงออกไปเกิดอะไรรู้ไหม ปัญหาการค้ามนุษย์ ไอ ยู ยู แล้วถ้าเขาไม่ซื้อไม่ซื้อปลาสองแสนกว่าล้านเนี่ยคุณรับผิดชอบกันนะไอ้พวกตีข่าวเนี่ย มีอะไรผมก็ฟังอยู่แล้วก็มาพูดมาบอกเจ้าที่วันนี้รัฐบาลรับฟังปัญหามาพูดก่อน ถ้าไปตีอยู่แบบนี้มันเหมือนกับว่าประเทศไทยใครเสียประเทศไทยเสียไหมหรือผมเสีย คนไทยทั้งประเทศเสียหายนะผมบอกเลยไอ้ถาปณีนะ มาหาเจ้าที่ครับไปพูดอยู่เรื่อยอยู่ข้างนอกมันได้อะไรขึ้นมา ถ้าผมทำผมไม่ได้ทำเพราะถาปณี ผมทำเพราะว่าผมจะทำ
ช่วงหนึ่งของการตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้นะคะก่อนที่จะเดินทางไปบรูไนค่ะและก็ได้ระบุในช่วงหนึ่งด้วยนะคะว่าจากนี้ไปจะตรวจสอบการทำงานของผู้สื่อข่าวให้มากขึ้นขณะนี้ขณะที่วันนี้กสทช.ได้ระบุว่าทางรัฐบาลได้สั่งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบการทำงานของสื่อมวลชนโดยเฉพาะข่าวที่นำเสนอและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลขณะที่นักวิชาการด้านสื่อวันนี้ก็นำเสนอและสะท้อนมุมมองนะคะว่าสำหรับข่าวที่ต้องตรวจสอบนโยบายสาธารณะรัฐบาลก็ควรที่จะให้เสรีภาพกับสื่อเพื่อที่จะทำหน้าที่ตรงจุดนี้ด้วย ติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
การนำเสนอข่าวแรงงานประมงไทยในอินโดนีเซียของนางสาวฐปณีเอียดศรีชัย ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องสาม ทำให้นายกรัฐมนตรีแสดงท่าทีท้วงติง อ้างว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ด้านการจัดการสิทธิมนุษยชนของไทย หนึ่งในคณะกรรมการสภาวิชาชีพวิทยุและโทรทัศน์ไทยเห็นว่า นายกรัฐมนตรีต้องปรับทัศนคติต่อการทำหน้าที่ของสื่อ เพราะสื่อมีหน้าที่ตรวจสอบนโยบายสาธารณะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าคือผู้บริโภคโดยเฉพาะผู้บริโภคใน สหภาพยุโรปและก็สหรัฐเนี่ยเขาถือกับเรื่องพวกนี้มาก ทุกวันที่คุณกินปลาทูน่าปลาทูน่านั้นเนี่ยมันถูกจับมาจากชีวิตและเลือดเนื้อของผู้คนหรือเปล่า มันเป็นคำถาม ฉะนั้นเนี่ยถ้าตราบใดที่ยังไม่สามารถจัดการพวกนี้ได้เนี่ยถึงปิดปากสื่อมวลชนให้ตายเนี่ยยังเก่งคุณนึกปิดปากได้แค่สื่อมวลชนไทยเท่านั้น ในขณะที่สื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังนำเสนอข่าวนี้อยู่ นั่นหมายความว่านายกรัฐมนตรีคงจะต้องทำมากกว่านั้น ถ้าจะจัดการสื่อนะคะ ฉะนั้นนายกรัฐมนตรีน่าจะปรับทัศนคติมากกว่าค่ะ
ประธานศูนย์ศึกษาจริยธรรมกฎหมายและนโยบายสื่อสถาบันอิสรา มูลนิธิพัฒนาสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย วิเคราะห์ภาพรวมบทบาทผู้นำประเทศกับสื่อมวลชนว่า ผู้นำประเทศและสื่อต้องมีความสัมพันธ์พึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่ในช่วงบังคับใช้กฎหมายพิเศษทางการเมือง สื่อต้องปรับตัว และไม่สามารถทำหน้าที่ได้ตามปกติ แต่ผู้นำประเทศก็ควรเข้าใจบทบาทของสื่อ
ในช่วงอย่างเงี้ยประชาชนจะได้อะไร แล้วก็ตรวจสอบรัฐบาลได้ตรวจสอบเอ่อความไม่ปกติได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้นำประเทศก็ต้องเข้าใจสื่อว่าบทบาทของเขาเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไม่ปกติตรงนี้กับสื่อเนี่ยมันต้องไปได้ดีค่ะ
กรรมการกสทช.แสดงความเห็นว่าแม้ขณะนี้ยังไม่มีรัฐธรรมนูญคุ้มครองสิทธิเสรีภาพสื่อ แต่การทำหน้าที่ของสื่อในประเด็นสาธารณะควรมีสิทธิเสรีภาพ รัฐบาลหรือผู้นำประเทศไม่ควรแสดงท่าทีคุกคาม เพราะส่งผลต่อภาพลักษณ์ประเทศ ขณะเดียวกันในช่วงประกาศกฎอัยการศึก มีเจ้าหน้าที่รัฐส่งข้อมูลให้กสทช.ตรวจสอบเนื้อหารายการของสื่อโทรทัศน์ ส่วนใหญ่เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล คสช.และการปฏิรูป
ก็หลักๆเนี่ยเรื่องของช่องการเมืองนะคะ หรือแม้แต่ฟรีทีวียกตัวอย่างก็ได้อย่างช่อง Voice ที วี นะคะหรือว่าทีวีดาวเทียมการเมืองที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น Blue Sky สยามไทย Peace ที วี ทุกสีอะก็จะถูกจับตาเฝ้าระวังเป็นพิเศษจากหน่วยความมั่นคงอยู่แล้ว แล้วก็ผู้มีอำนาจรัฐอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการส่งสัญญาณเป็นระยะให้กสทช.เนี่ย กำกับช่องเหล่านี้
กรรมการกสทช.ยังมองว่าการกำกับเนื้อหาของสื่อทีวีหากเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ กสทช.ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบ แต่หากเป็นประเด็นที่เข้าข่ายกระทบต่อความมั่นคง ยั่วยุ หรือรามกอนาจาร จะมีคำสั่งปรับทั้งปกครอง และขั้นตอนตามความผิด ภัทราพร ตันงาม ไทยพีบีเอส รายงาน
ขณะที่วันนี้สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยได้ออกแถลงการชี้แจงบทบาทในการทำงานของสื่อนะคะหลังจากที่ผู้สื่อข่าวถูกพาดพิงในเรื่องของการทำงานค่ะ ในแถลงการระบุประเด็นชี้แจงสี่ข้อข้อแรกยืนยันว่าสื่อมวลชนมีหน้าที่และความรับผิดชอบต่อการนำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆสู่สาธารณะเพื่อความเข้าใจของสังคมและการแก้ไขของผู้ที่เกี่ยวข้อง ข้อสองระบุว่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนอาจจะมีข้อบกพร่องผิดพลาดและอาจกระทบต่อบทบาทอำนาจขององค์กรต่างๆซึ่งสื่อมวลชนพร้อมที่จะเยียวยาแก้ไขและหาทางออก ข้อสามระบุว่าการแสดงท่าทีไม่พอใจต่อการทำหน้าที่สื่อมวลชนของนายกรัฐมนตรีและขอให้องค์กรไปตรวจสอบดูแลกันเองเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับคณะทำงานปฏิรูปสื่อที่ผลักดันให้การกำกับดูแลกันเองเกิดขึ้นได้จริงบนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อสังคม ข้อ สี่ ระบุว่าการทำหน้าที่ของคุณฐปณีเอียดศรีชัย ผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม กรณีแรงงานไทยที่ตกค้างอยู่ในอินโดนีเซีย สมาคมเห็นว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ต้องการสะท้อนปัญหาและความทุกข์ยากของคนไทย เพื่อนำไปสู่การแก้ไข แถลงการช่วงสุดท้ายยืนยันการทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเพื่อประโยชน์สาธารณะ และมีความรับผิดชอบ ความเห็นต่างเป็นการเปิดกว้างของประเทศที่มีประชาธิปไตยแต่อยู่บนพื้นฐานของประโยชน์ประเทศชาติเป็นสำคัญ